พระสมเด็จคะแนนแพพันปีสองห้าหนึ่งศูนย์ของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับนี่เป็นเนื้อเกสรครับทองในพิมพ์แบบนี้นะครับนี่ ยังกับเนื้อทองคำเลยนะครับนี่ หน้าอกนะครับจะลอยนูนนะครับเศียรพระจะนูนแบบนี้นะครับเวลาตะแคงขึ้นมาครับ จะมีเส้นคมๆนะครับนี่วิ่งอยู่บริเวณเข่าขวานะครับส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นร่องยันครับพุทธซ้อนครับด้านข้างครับทั้งสองข้างนะครับรอยตัดของบล็อกครับต้องมีครับองค์พระค่อนข้างจะหนาหนาหน่อยนะครับนี่ลักษณะพระด้านในนะครับนี่ที่ผมบอกเอาไว้ครับ ทองในพิมพ์ครับจะติดแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ แล้วมีคราบเก่ากุนะครับอยู่บริเวณร่องอกตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ดูสิครับนี่ ทองสวยงามครับเก่าเดิมได้อายุนะครับนี่ ขีดที่ผมบอกครับนี่ขีดเข่าขวาตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ฐานทั้งสามชั้นก็คมๆนะครับนี่อ่ะ ด้านหลังนะครับร่องยันพุทธซ้อนนะครับก็จะต้องลึกคมชัดแบบนี้เลยนะครับนี่ ความคมของร่องยันนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ ดูง่ายๆนะครับส่วนขอบทางด้านข้างครับที่บอกเอาไว้ครับ จะมีรอยตัดของบล็อกนะครับนี่มีทองในพิมพ์ติดอยู่ด้วยครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นๆนะครับ คมๆครับเล็กๆนะครับ วิ่งอยู่ ทั่วๆขอบ ทั้งสี่ด้านนะครับนี่ ส่วนใครมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ